รหัสประจำตัว A5580216 ชื่อนางสาวไอลดาแก้วรา นักศึกษาพยาบาลศาสตร์ชั้นปีที่ 2 คณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชธานี ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาสาธิตการตรวจร่างกายค่ะ
สวัสดีค่ะ เชิญนั่งค่ะ
ค่ะสำหรับการตรวจร่างกายนะคะ General Appearance นะคะ หญิงไทย วัยรุ่นตอนปลายนะคะ อายุ 20 ปีค่ะ รูปร่างหน้าตาสมวัย รูปร่างอวบนะคะ ผิวสีขาวค่ะ เดินปกตินะคะ พูดคุยรู้เรื่องค่ะ แต่งกายสะอาด ให้ความร่วมมือในการตรวจดีค่ะ ค่ะสำหรับที่2นะคะ เราจะวัดสัญญาณชีพค่ะ หรือ vital sign นะคะ โดยให้ผู้ป่วยนอนค่ะ ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะวัดอุณหภูมิค่ะ ขั้นต่อไปนะคะ เราก็จะวัดสัญญาณชีพค่ะ ต่อไปนะคะก็จะวัดการหายใจค่ะ ต่อไปก็จะวัดความดันโลหิตนะคะ ผิวหนังเล็บและขนนะคะ สีผิวลักษณะผิว ผิวสีขาวเหลือง ผิวหนังสะอาดไม่มีคราบขี้ไคล ผื่น หรือรอยโรคต่างๆ ไม่มีกลิ่นตัว ผิวหนังเรียบ ชุ่มชื่น กระจายตัวของขนสม่ำเสมอ ไม่มีการกดบุ๋ม ความตึงตัวของผิวปกติ เล็บนะคะ โคนเล็บนุ่ม มุมระหว่างเล็บกับผิวหนังโคนเล็บ ประมาณ 60 องศา เล็บเป็นสีชมพู เรียบ ไม่มีรอยโรค ไม่มีนิ้วปุ้ม ศีรษะและใบหน้า ศีรษะและผม ศีรษะทั้งสองข้างสมมาตรกัน ผมสีดำ ไม่แห้ง กระจายตัวสม่ำเสมอทั่วศีรษะ หนังศีรษะสะอาด ไม่มีรังแค คลำไม่พบก้อน ไม่บวม ไม่กดเจ็บ ความเท่ากันของใบหน้าและอวัยวะบนใบหน้า ใบหน้าทั้งสองซีกสมมาตรกัน ไม่บิดเบี้ยว อวัยวะบนใบหน้าตั้งอยู่ที่ตำแหน่งเหมาะสม ลักษณะใบหน้า ผิวใบหน้าสีขาว ชุ่มชื่นดี ใบหน้าไม่บวม ไม่มีผื่น จุดจ้ำเลือด หรือรอยโรค ไม่มีการเคลื่อนไหวผิดปกติ คลำไม่พบก้อน กดไม่เจ็บ หลอดเลือดแดง ไม่มีตา ตำแหน่งของลูกตา ตาดำ และลักษณะภายนอกของตา ตาทั้งสองข้างมีขนาดเท่ากัน และอยู่ในระนาบเดียวกัน ตาอยู่ตรงเบ้าตา ม่านตาอยู่ตรงกลาง เปลือกตาปิดสนิทเมื่อหลับตา และลืมตา เปลือกตาคลุมม่านตาประมาณ 2 มิลลิเมตร กระพริบตาประมาณ 20 ครั้งต่อนาที สีลักษณะเยื่อบุตา เยื่อบุตาสีชมพู ไม่มีตุ่ม แผล การบวม หรือสิ่งแปลกปลอม ลักษณะตาขาว ตาขาวมีสีขาว มีเส้นเลือดฝอยเล็กน้อย ความใสของกระจกตา กระจกตาโค้งใสไม่ขุ่น การทำงานของกล้ามเนื้อตาทั้ง 6 มัด โดยให้ผู้ป่วยจ้องมองที่ปลายนิ้วของผู้ตรวจ การเคลื่อนไหวรูปตาทั้ง 6 ทิศสัมพันธ์กัน ไม่มีการกระตุก การตอบสนองของแสงและขนาดของรูม่านตา รูม่านตาเป็นสีน้ำตาล รูปร่างกลมขอบเรียบ เมื่อถูกแสงจะหดตัวประมาณ 3 มิลลิเมตร จมูก เยื่อบุจมูกและผนังกั้น ปีกจมูกและจมูกเท่ากันทั้งสองข้าง ไม่หุบบันขณะหายใจ โพรงอากาศส่วนฟรอนทัล กดไม่เจ็บ โพรงอากาศส่วนแม็กซิลลารี กดไม่เจ็บ ปาก ริมฝีปาก ริมฝีปากสีชมพู ชุ่มชื่น ไม่มีแผล ตุ่ม บวม เยื่อบุช่องปาก เยื่อบุช่องปากเพดานปากสีชมพูไม่ซีด ไม่มีตุ่ม เม็ดผื่น ฟันและเหงือก ฟันสีขาวสะอาด ไม่มีฟันผุ ลิ้นอยู่ตรงกลางไม่เฉเอียง ต่อมทอนซิลมีขนาดไม่โต ฟาริงซ์ ลิ้นไก่อยู่ตรงกลางไม่เฉเอียง แกดรีเฟล็กซ์ ปกติ หู ใบหู ใบหูทั้งสองข้าง อยู่ระดับเดียวกับตา และเฉียงประมาณ 10 องศาในแนวตั้ง ช่องหูและเยื่อแก้วหู ในรูหูพบขี้หู เยื่อบุปกติไม่มีสิ่งแปลกปลอม หรือความผิดปกติ เยื่อแก้วหูสีเทา คอ หลอดลม หลอดลมอยู่ตรงกลางคอ ต่อมไทรอยด์ ต่อมไทรอยด์ไม่โต คลำไม่พบ ต่อมน้ำเหลือง เพอริคูล่า คลำไม่พบ ไม่เจ็บ โพสทาริคูล่า คลำไม่พบ ไม่เจ็บ ออกซิพิทัล คลำไม่พบ กดไม่เจ็บ ซับแม็กซิลลารี คลำไม่พบก้อน คลาวิเคิล ไม่พบก้อน ซุปปราคลาวิเคิล คลำไม่พบก้อน ทรวงอกและปอด โดยให้ผู้ป่วยนอน การดูรูปร่างของทรวงอก ทรวงอกมีขนาดเท่ากันทั้งสองข้าง ช่องซี่โครงไม่แคบหรือกว้างเกินไป การเคลื่อนไหวทรวงอกสัมพันธ์กับการหายใจ และเท่ากันทั้งสองข้าง ลักษณะของเต้านมและการคลำเต้านม เดี๋ยวได้ การคลำเต้านม เต้านมแบ่งออกเป็น 4 ส่วน Upper Inner Upper Outer Lower Inner Lower Outer การคลำเต้านมแบ่งออกเป็น 3 วิธี 1. Waist การคลำทะแยงออกด้านข้าง 2. การคลำ Circle เป็นคลำเป็นวงกลม คลำเป็นรูปก้นหอย 3. ลาย คลำขึ้นและคลำลง ต่อมน้ำเหลืองบริเวณรักแร้ คลำไม่เจ็บ ไม่มีการบวม กดเจ็บ การคลำ Expansion ด้านหน้า และการคลำ Tactile Fremitus ด้านหน้า
หายใจเข้าออกลึก
โดยให้ผู้ป่วยหายใจเข้าออกลึกๆ การสั่นสะเทือนทั้งสองข้างเท่ากัน ทรวงอกขยายตัวเท่ากัน การคลำ Expansion ด้านหลังและ Tactus Fremitus ด้านหลัง โดยให้ผู้ป่วยหายใจเข้าออกลึกๆ การสั่นสะเทือนทั้งสองข้างเท่ากัน ทรวงอกขยายเท่ากัน การข้อความโป่งทึบของยอดปอด ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง การเคาะปอดได้ยินเสียงปกติคือเสียง resonance ทั่วทั้งปอด ไม่จะมีเสียง dullness ที่บริเวณด้านซ้ายของกระดูกสเตอร์นัมตั้งแต่ช่องซี่โครงที่ 3 ถึงที่ 5 และมีเสียง dullness ที่ช่องซี่โครงที่ 6 ขวาของกระดูกสเตอร์นัม การฟังเสียงหายใจ เสียงการหายใจปกติ หัวใจและหลอดเลือด หัวใจอยู่ตรงกลางทรวงอกค่อนไปด้านซ้าย ขอบของหัวใจอยู่ที่ซี่โครงที่ 2 ถึง 6 การตรวจหัวใจจะใช้เทคนิคการดู การเคาะ การคลำ และการฟัง การดู ดูสีผิวหลอดเลือดดำ รูปร่างทรวงอก ไม่มีรอยโรค ไม่มีการกดเจ็บ การคลำ คลำบริเวณยอดหัวใจ โดยวางมือไว้ที่ใต้ราวนม การเคาะเริ่มจากทรวงอก ด้านซ้าย ถึงช่องซี่โครง 3-5 การฟังบริเวณลิ้นหัวใจแบ่งออกเป็น 4 ส่วน 1. Aortic valve 2. Pulmonic valve 3. Tricuspid valve 4. Mitral valve เสียงหัวใจและอัตราการเต้นของหัวใจ เสียงซาว1และซาว2ชัดเจนดี อัตราการเต้นของหัวใจ 90 ครั้งต่อนาที จังหวะสม่ำเสมอ การตรวจหลอดเลือดโดยกดเล็บมือของผู้ป่วยทิ้งไว้ หลังจากนั้นปล่อยออก โคนเล็บจะเป็นสีชมพู สามารถกลับคืนสู่สภาพปกติได้ ท้องและอวัยวะภายในช่องท้อง ช่องท้องนะคะ เราจะแบ่งออกเป็น 9 ส่วนค่ะ โดยเริ่มจาก Right Hypochondriac Region Hypogastric Region Right Hypochondriac Region Right Lumbar Region Umbilical Region Right Lumbar Region Right Iliac Region Epigastric Region Right Iliac Region ผิวหนังบริเวณท้องและลักษณะของท้อง ท้องทั้งสองข้างสมมาตรกัน ไม่พบหลอดเลือดดำโป่งพอง ไม่มีรอยจ้ำเลือดใดๆ การเคลื่อนไหวปกติ ลักษณะสะดือและบริเวณขาหนีบ คลำได้ก้อนนุ่ม การเคลื่อนไหวของลำไส้โดยฟังเสียง ที่ลำไส้ ได้ยินเสียงการเคลื่อนไหวของลำไส้ปกติ เสียงเหมือนการเทน้ำออกจากขวด ความทึบโป่งของท้องจากการเคาะ เคาะได้ยินเสียงทิมพานีคือเสียงปกติ ขอบเขตของตับจากการเคาะและการคลำ คลำไม่พบตับ การเคาะได้เสียงทึบของตับตามแนว midclavicular line ระหว่างช่องซี่โครงที่ 6 ถึงใต้โครงประมาณ 1 นิ้ว ขอบเขตของม้ามจากการเคาะและการคลำ คลำไม่พบ ไม่มีการกดเจ็บ การคลำไตซ้ายและไตขวา คลำไม่พบไตซ้ายและไตขวา ต่อมน้ำเหลืองบริเวณขาหนีบ คลำไม่พบก้อน ไม่กดเจ็บ กระดูกและกล้ามเนื้อ ขนาดของกล้ามเนื้อแขนขาทั้งสองข้างมีขนาดเท่ากัน ไม่มีกล้ามเนื้อลีบ ลักษณะของข้อต่อต่างๆ ไม่มีการกดบวม ไม่มีน้ำในข้อ ความตึงตัวของกล้ามเนื้อแขน กล้ามเนื้อแขนมีความตึงตัวตลอดเวลา ความตึงตัวของกล้ามเนื้อขา กล้ามเนื้อขามีความตึงตัวตลอดเวลา ศีรษะและลำคอ กำลังของกล้ามเนื้อสเตอร์โนไคลโดมาสตอยด์ โดยให้ผู้ป่วยต้านแรงของผู้ตรวจ กำลังของกล้ามเนื้ออยู่ที่เกรด 5 การเคลื่อนไหวของศีรษะและคอโดยให้ผู้ป่วยหันไปด้านซ้ายและด้านขวา ผู้ป่วยสามารถเคลื่อนไหวได้ตามปกติ กระดูกสันหลังส่วนอกและเอว
ก้ม
โดยให้ผู้ป่วยก้มศีรษะ การเคลื่อนไหวปกติ ไหล่และแขน กำลังของกล้ามเนื้อทราพีเชียส ผู้ป่วยสามารถต้านแรงของผู้ตรวจได้ กำลังของกล้ามเนื้อไบคัสปิดโดยให้ผู้ป่วยต้านแรงของผู้ตรวจ ผู้ป่วยสามารถต้านแรงของผู้ตรวจได้ กำลังของกล้ามเนื้อไตรคัสปิดโดยให้ผู้ป่วยต้านแรงของผู้ตรวจ ผู้ป่วยสามารถต้านแรงของผู้ตรวจได้ ข้อมือและนิ้วมือ กำลังของกล้ามเนื้อข้อมือ ผู้ป่วยสามารถต้านแรงของผู้ตรวจได้ สะโพก ขาและเท้า กำลังของกล้ามเนื้อสะโพกขาและเท้า การตรวจกำลังของกล้ามเนื้อสะโพกและขาจะให้ผู้ป่วยนอนนะคะ ผู้ป่วยสามารถต้านแรงของผู้ตรวจได้ค่ะ ระบบประสาท ระดับการรู้สึกตัว ผู้ป่วยสามารถถามตอบได้นะคะ พูดคุยรู้เรื่องไม่สับสน รู้วันเวลาสถานที่ การตรวจเส้นประสาท เส้นประสาทคู่ที่ 1 นะคะ olfactory โดยให้ผู้ป่วยหลับตา ปิดจมูก1รูนะคะ แล้วก็ให้ผู้ป่วยดมกลิ่นค่ะ
กินสบู่ค่ะ
ผู้ป่วยสามารถรับกลิ่นได้
สบู่ค่ะ
เส้นประสาทคู่ที่ 2 optic nerve โดยให้ผู้ป่วยอ่านหนังสือระยะห่างประมาณ 14 นิ้ว
การบันทึกผลการตรวจร่างกาย
ผู้ป่วยสามารถอ่านหนังสือมองเห็นได้ชัดเจน คู่ที่ 3 oculomotor โดยให้ผู้ป่วยกรอกตาขึ้นข้างบน ผู้ป่วยสามารถกรอกตาขึ้นข้างบนได้ เส้นประสาทคู่ที่ 4 Trochlear nerve โดยให้ผู้ป่วยกรอกตาลงด้านล่าง กรอกตาลงด้านล่างได้ไม่มีการกระตุกของตา เส้นประสาทคู่ที่ 5 Trigeminal nerve โดยให้ผู้ป่วยกัดฟันบริเวณด้านหน้าแล้วคำ ผู้ป่วยสามารถรับสัมผัสทั้งสองข้างได้ขณะกัดฟัน เส้นประสาทคู่ที่ 6 Abducens โดยให้ผู้ป่วยกรอกตาไปด้านข้าง ผู้ป่วยสามารถกรอกตาไปด้านข้างได้ตามปกติ เส้นประสาทคู่ที่ 7 Facial Nerve โดยให้ผู้ป่วยหลับตา หยิ่งฟัน ยักคิ้ว ทำปากจู เป่าลม ผู้ป่วยสามารถทำตามได้ตามปกติ เส้นประสาทคู่ที่ 8 Vestibulocochlear Nerve โดยให้ผู้ป่วยทดสอบการได้ยินเสียง
ได้ยินค่ะ
การได้ยินเสียงและการทรงตัวปกติ คู่ที่ 9 Glossopharyngeal Nerve โดยสังเกตการพูดของผู้ป่วย การพูดของผู้ป่วยปกติลิ้นไก่อยู่ตรงกลาง คู่ที่ 10 Vagus Nerve โดยการฟังเสียงและดูลิ้นไก่
อา
เสียงพูดชัดเจนดีลิ้นไก่อยู่ตรงกลาง คู่ที่ 11 Accessory Nerve โดยให้ผู้ป่วยต้านแรงของผู้ตรวจ ผู้ป่วยสามารถต้านแรงของผู้ตรวจได้ เส้นประสาทคู่ที่ 12 Hypoglossal Nerve โดยให้ผู้ป่วยอ้าปาก สังเกตลิ้น ลิ้นอยู่ตรงกลางไม่เหี่ยวไม่สั่น Touch Sensation โดยการรับสัมผัสของส่วนต้นและส่วนปลายของแขนขาทั้งสองข้างโดยใช้สำลี
แขนขวาค่ะ ทั้งสองข้างเลยไหมคะ หน้าขาค่ะ
ผู้ป่วยสามารถบอกตำแหน่งที่สัมผัสได้ถูกต้องทั้งสองข้าง Pain Sensation การรับความเจ็บปวดของส่วนต้นและส่วนปลายของแขนและขาทั้งสองข้าง โดยให้ผู้ป่วยหลับตา
ทู่ค่ะ
ผู้ป่วยสามารถตอบได้
แหลมค่ะ ทู่ค่ะ แหลมค่ะ
Push to ของแขน การกางแขนออก โดยให้ผู้ป่วยยืน สังเกต แขนของผู้ป่วย แขนของผู้ป่วยไม่มีการอ่อนแรงปกติ Tandem Walking โดยให้ผู้ป่วยเดินต่อเท้า สังเกตการเดินของผู้ป่วย ผู้ป่วยเดินได้ตามปกติไม่เซ Bicuspid Reflex Biceps Reflex โดยให้ผู้ป่วยนั่ง Reflex สามารถตอบสนองได้ตามปกติ Triceps Reflex ผู้ป่วยสามารถเคลื่อนไหวได้ Neck Reflex รีเฟล็กซ์ปกติทั้งสองข้าง Plantar reflex โดยขูดที่บริเวณปลายเท้าของผู้ป่วย Plantar reflex ทั้งสองข้างปกติ Finger to nose to finger โดยให้ผู้ป่วยมองสัมผัสที่ปลายนิ้วของผู้ตรวจและปลายจมูกของผู้ป่วย ผู้ป่วยสามารถแตะที่ปลายนิ้วของผู้ตรวจได้ตามปกติ ค่ะสำหรับวีดีโอการตรวจร่างกายนะคะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ
แล้วคุณปอ